สวัสดีค่ะทุกคน Saino Green Garden นะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆทุกคนมาขยายพันธุ์ต้นลีลาวดีนะคะ ที่เราปลูกไว้ในสวนของเราเองนั่นนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆถ้าใครมี เห็นใครปลูกต้นลีลาวดีอยู่ข้างบ้านหรือเพื่อนบ้านนะคะ เราลองขอยอดเข้ามาปักชำได้นะคะ เราสามารถเอามาขยายพันธุ์ได้ค่ะเนี่ยดอกเขาจะสวยมากเลย นี่ร่วงหล่นมาหลายกีบแล้วนะคะ เหตุผลที่เขาชื่อลีลาวดีเนี่ยโดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าเพราะว่าดอกเขาเนี่ยเป็นช่อใหญ่นะคะ แล้วเวลาที่เขาบานเนี่ยเขาจะไม่บานพร้อมกันทุกดอกนะคะ เขาจะบานทีละดอก3ดอก4ดอก5ดอกไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะบานหมด เต็มช่อของเขาเนี่ย บางดอกที่เคยบานไว้แล้วมันก็ร่วงหล่นหมดแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่มาของคำว่าลีลาวดีนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาชวนทุกคนปักชำเพื่อขยายพันธุ์กันค่ะ การปักชำทำได้ไม่ยากนะคะ ใครที่มีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะคะ ก็ตัดเลยค่ะ ใช้มีดนะคะ ฟันทีเดียว ให้ขาดสะบั้นไปเลยนะคะ <laughs> ฟันกันแบบทีเดียวโชะเดียวให้มันขาดไปเลยนะคะ เพื่อที่มันจะได้มีแผลน้อยที่สุดค่ะ แต่ถ้าเราใช้วิธีเฉือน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 ค่อยๆเฉือนอย่างเงี้ยแผลเขาจะเยอะมันจะทำให้เขาอาจจะขึ้นราเน่าได้นะคะ หลังจากที่เราเชาะโชะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เป็นกิ่งยอดแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนหลังจากที่เราตัดยอดมาแล้วนะคะ เนี่ยเอาความยาวประมาณนี้พอค่ะ ฟุตกว่าๆอยู่แค่ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องเยอะกว่านี้เขาจะขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ เวลาเราตัดแล้วเนี่ย ตรงข้อที่เราตัดมาเนี่ยเขาจะมียางออกมาเยอะมากเลยนะคะ เราทิ้งไปเลยค่ะ ทิ้งจนยางแห้งเลยนะคะ จนยางเขาหยุดไหลแห้งไปแล้ว เราก็ เอา สีแดงๆปูนกินหมากนั่นแหละค่ะ เอามาทาเลยนะคะ ทาโป๊ะไว้ค่ะ โป๊ะไว้เพื่อกันเชื้อรานั่นเองนะคะ แล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะ เป็นอาทิตย์ไปเลยนะคะ ทิ้งเพื่อให้เขาแบบว่าเขา เริ่มที่จะแผลตรงที่เราเฉือนมาเนี่ยมันจะได้แห้งสนิทนั่นเองนะคะ ถ้าเราแบบว่าชำแบบกิ่งสดไปเลย ตัดสดมาแล้วชำเลยเนี่ย บางทีมันเน่ามันขึ้นเชื้อราได้ง่ายนะคะ แล้วเราก็เตรียมดินรอไว้ค่ะ ใช้กระถางเล็กๆชำพอนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปใช้กระถางใหญ่ๆอะไรมากมายนะคะ เพราะกระถางเล็กๆเนี่ยจะกระตุ้นให้ออกรากได้ง่ายกว่าใช้กระถางใหญ่นะคะ ทุกคนนี่คือเทคนิคการชำอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับการชำกิ่งต้นไม้ทุกชนิดทุกประเภทเลยค่ะ แล้วก็ดินที่ใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแกลบดำก็ใช้แกลบดำใครมีทรายก็ใช้ทรายนะคะ แต่วันนี้ Saino Garden หมดทั้ง2อย่างทั้งทรายทั้งแกลบดำเลยค่ะ ก็เลยไปใช้หน้าดินมานะคะ ส่วนใหญ่แนะนำให้ใช้พวกดินที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการไปบำรุงต้นซะมากกว่า มันก็เลยจะทำให้ไม่แตกรากสักทีนะคะ แต่ถ้าใช้แบบดินธรรมดาหน้าดินเนี่ยแหละค่ะ จะช่วยให้เขา รีบแตกรากหาอาหารมาเลี้ยง กิ่งก้านของตัวเองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำการปักลงเลยนะคะ อันนี้ของ Saino Garden ทิ้งมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อให้เขาแห้งแล้วก็ให้เขาได้แบบว่า ไม่มีเชื้อราอะไรแล้วค่ะ แห้งสนิทแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้กิ่งมานะคะ ก็เอามาชำเลยค่ะ ทุกกิ่งเลยนะคะ ก็แค่ปักเสียบลงไปแบบนี้เองนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็กลบไม่ต้องปักเข้าไปลึกมากนะคะ ประมาณสักนิ้ว2นิ้วพอค่ะ แล้วก็กดดินเลยนะคะ กดให้แน่นเลยค่ะ เพื่อให้ลำต้นเขาไม่โครงเครงนะคะ เวลาที่รากเขาออกมาจะได้ยึดติดกับดินได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ เอาดินแบบว่าให้ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้เขาแล้วค่ะ ปล่อยเขาไปก่อน เพราะว่ารดไปเขาก็เน่าค่ะ เพราะเขายังไม่มีรากนั่นเองนะคะ ทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ไม่ต้องให้แฉะนะ กดลงไป ถ้าใครกลัวล้มก็หาอะไรค้ำนิดนึงก็ได้ แต่ถ้าเราแบบว่าอัดดินให้แน่นแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีลมพายุไม่มีอะไรมา เขาก็ไม่ล้มนะคะ แล้วก็ไว้ในที่ร่มนะทุกคน เอาไว้กันในที่ร่ม นี่ได้อันนี้มีหลายสีเลยค่ะ มีทั้งสีชมพู สีขาวนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ สีส้มแบบส้มอมชมพูนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นชมพู ชมพูเข้มๆ มีอยู่3สีได้เนี่ยค่ะ เรามาชำกันไว้นะคะ ชำไปเลยค่ะ นานหน่อยนะคะ กว่าลีลาวดีเขาจะออกรากเนี่ย บางทีก็เป็นเดือนเลยค่ะ ชำแบบชำทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็มาคอยดูว่าดินแห้งหรือเปล่า ถ้าดินแห้งเราก็ค่อยมารดน้ำให้เขานะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะขึ้น 100% นะคะ ชำ10กิ่งอาจจะได้สัก 5-6 กิ่งอะไรแบบนี้นะคะ มันก็แล้วแต่สภาพของดินสภาพที่เราไว้ด้วยนะคะ ต้องไว้ในที่ร่ม แล้วก็ ยังไม่ต้องโดนฝนโดนแดดเยอะนะคะ ให้เขาแบบว่า ขยายรากของเขาออกมาหาอาหารได้ก่อนนะคะ จริงๆการชำต้นไม้ทุกชนิดเทคนิคเหมือนกันหมดเลยค่ะ ชำง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้หน้าดินหรือไม่ก็ใช้ทรายหรือใช้แกบดำผสมขุยมะพร้าว แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าให้ชื้น พยายามเลยดินต้องไม่ชื้นไม่แฉะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย โคนต้นไม้เขายังไม่มีรากนะ ที่เราเอามาชำเนี่ย มันจะเน่าหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ พอเห็นดินจะแห้งดินจะแห้งเนี่ยเราก็ค่อยมาเริ่มรดน้ำให้อย่างเงี้ยเขาจะออกรากได้ง่ายกว่าดีกว่านะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ชำไว้เยอะเลย เดี๋ยวรอดูนะคะ สักเดือนหนึ่งถ้าเขามีรากออกแล้ว จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจะถอดกระถางออกให้ดูเลยค่ะว่าเขามีรากออกมาแล้ว หลังจากที่รากออกเนี่ยถึงจะเริ่ม ขยาย กระถางใหญ่ขึ้นให้กับต้นไม้พวกนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งให้เรานั่นเองทุกคนดูไว้นี่คือการชำลีลาวดีที่ง่ายที่สุด แล้วก็ได้ผล แต่ไม่รับประกันนะว่า 100% มันขึ้นอยู่กับดินที่เราใช้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิ อากาศ ที่เราวางกระถางไว้ด้วยนะทุกคน แต่ว่ารับรองว่าเกินครึ่งก็น่าจะได้นะ ทำมาบ่อยแล้วค่ะ ต้นหลายๆต้นที่ขึ้นในบ้านส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการชำนะ ดอกเขาสวยนะลีลาวดีเนี่ยออกดอกช่อใหญ่ มีหลายสีสันในหนึ่งดอก และที่สำคัญออกดอกได้นานด้วยนะ เพื่อนๆเอาไปจัดแจกันเอาไปทำอะไรก็สวยค่ะ และต้นใหญ่ ต้นใหญ่ดูสิ นี่ อันนี้คือแบบพื้นฐานนะ แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะใช้กระถางเล็กเห็นไหม เป็นกระถางปูนเล็กๆอยู่เลย เนี่ยเป็นกระถางเล็ก แต่ว่าก็เนี่ย คือต้นจะใหญ่ แล้วถ้าใครลงดินได้นะ เขาจะใหญ่กว่านี้เข้าไปอีกนะ สูงได้ เขาเรียกว่าไง เป็น10 เมตรได้เลยนะ แล้วก็ให้ร่มเงาแต่กิ่งก้านดีนะคะ ใบเขียวขจีสวย ร่มรื่นสดชื่นนะคะ ใครปลูกไว้ที่บ้านได้ก็ดีค่ะ ลีลาวดีนะคะ ดอกสวยเมื่อก่อนชื่อลั่นทม เพราะว่าดอกไม่เป็นมงคลนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดี อันนี้แล้วแต่คนเลยนะ แต่เราเนี่ยปลูกในบ้านนะ เพราะว่าเราชอบดอกไม้นะคะ ดอกเขาสวยมากเนี่ย ดูสิ ดอกเขาสวยแล้วก็อยากจะบอกว่ามีกลิ่นหอมด้วยนะ เพื่อนๆเอามาดมดูค่ะ กลิ่นหอมหอมหวานเลยค่ะ หอมแบบสีดอกเลยนะคะ หอมหวานเลยค่ะ ก็ปลูกไว้นะคะ สีเขียวสดใสนี่นะคะ เพื่อนๆ ก็แนะนำให้ทุกคนลองขยายพันธุ์ดู เพราะว่าต้นลีลาวดี เอาจริงๆนะ ปัจจุบันนี้ราคาก็ยังถือว่าเป็นต้นไม้มีราคานะคะ ส่วนใหญ่เขาชอบขายเป็นไม้ล้อมด้วยนะ ต้นหนึ่ง 4,000 5,000 ก็มีนะ แต่ถ้าเราซื้อแบบต้นเล็กๆที่เขาปลูกไปออกดอกแล้วเนี่ยก็500 500 600นะ มันก็แพงอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีขยายพันธุ์ด้วยการใช้กิ่งเนี่ยนะคะมาปักชำ แต่ว่าก็ใช้เวลานานนิดนึงกว่าเขาจะโตให้ดอกเรานะ แต่ก็ช่วยเราประหยัดเงินไปเยอะ เพราะถ้าเราแบบชอบปลูกเยอะๆเต็มบ้าน ก็ขยายพันธุ์ไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีงบก็ซื้อแบบต้นๆไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ส่วนใหญ่เราจะมาเน้นว่าขยายพันธุ์ยังไงเพื่อให้ได้เยอะขึ้น แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของเรา แล้วก็มีต้นไม้เพิ่มในสวนเราเยอะขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ด้วยค่ะสำหรับการปักชำกิ่งลีลาวดีนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะลองมาอัปเดตให้ดูอีกทีตอนหลังนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ